ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอคะแนนความสามารถเด็กปืนหนาวต่อปืนใหญ่เปิดบ้านเฉือนพาเลส หนึ่งต่อศูนย์ ดาบิด ราย่า เจ็ด คะแนนแม้จะไม่ได้มีลูกยากให้ออกแรงเซฟอะไรแต่ราย่าก็เล่นได้แน่นอนมากทั้งจังหวะออกมาเล่นบอลนอกกรอบเขตโทษและจังหวะออกมารับบอลจากด้านข้าง วิลเลียม ซาลิบา หก คะแนนต้นเกมมีเสียเหลี่ยมให้กับมาเตต้าไปหนหนึ่งที่เจอพลิกหลุดไปได้แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรอย่างไรก็ตามช่วงพักครึ่งซาลิบาโดนเปลี่ยนตัวออกอาจมีปัญหาบาดเจ็บบางอย่าง กาเบรียล มากัลเญส แปด คะแนนก่อนเกมมีเครื่องหมายคำถามว่าจะฟิตทันหรือเปล่าแต่กาเบรียลก็ลงตัวจริงได้ครึ่งแรกจังหวะที่ซูบิเมนดี้จ่ายพลาดดีที่กาเบรียลมาช่วยตามบล็อกลูกยิงได้ทันจังหวะประตูแรกก็เป็นกาเบรียลที่โหม่งตั้งเข้ามาและเป็นตัวอันตรายตลอดกับลูกตั้งเตะของทีมครึ่งหลังได้ขึ้นโขกไปชนคานเต็มๆเกมรับจังหวะสำคัญสำคัญกาเบรียลเอาอยู่ ริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ เจ็ด คะแนนไม่ได้เคลื่อนที่หลากหลายรูปแบบเหมือนเคยเนื่องจากต้องระวังเกมรุกของพาเลสที่ค่อนข้างอันตรายทำให้เขาช่วยเติมเฉพาะแนวดิ่งซึ่งก็ยังทำได้ดีอยู่ในการขึ้นไปสนับสนุนทอสซาเกมรับก็ทำได้ดีเช่นกัน ยูเรียน ทิมเบอร์ เจ็ด คะแนนการเติมเกมฝั่งขวาค่อนข้างอึดอัดทิมเบอร์ก็พยายามจะเลี้ยงฝ่าเข้าไปได้บ้างเกมรับของทิมเบอร์ก็ยังคงยอดเยี่ยมปิดตายเกมรุกพาเลสฝั่งนี้ได้เลย มาร์ติน ซูบิเมนดี้ หกจุดห้า คะแนนออกสตาร์ทเกมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับซูบิเมนดี้มีจ่ายเสียง่ายๆสองหนก่อนจะค่อยๆเรียกฟอร์มตัวเองกลับมาโดยเฉพาะครึ่งเวลาหลังที่ซูบิเมนดี้กลับมาคุมจังหวะของเกมได้อีกครั้ง เดแคลน ไรซ์ เจ็ดจุดห้า คะแนนลูกตั้งเตะของไรซ์หวังผลได้เสมอไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกหรือลูกเตะมุมแล้วตอนนี้เพิ่มออปชั่นทุ่มไกลด้วยประตูขึ้นนำก็เริ่มจากลูกฟรีคิกของเขาบทบาทกับเกมของไรซ์ก็ยังคงมีเหมือนเดิมครึ่งหลังวิ่งไล่แย่งบอลดีมากเอเบเรชี่ เอเซ่ เจ็ด คะแนนกระโดดวอลเล่เต็มๆให้ทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เป็นการยิงใส่ทีมเก่าของเอเซ่จังหวะที่เลี้ยงพาบอลในพื้นที่แคบๆเอเซ่ทำได้ดีแต่จังหวะจ่าย key pass เข้าพื้นที่สุดท้ายยังติดติดขัดขัดและครึ่งหลังเป็นอีกครั้งที่เอเซ่บทบาท drop ลงไป เลอันโดทอสซา เจ็ด คะแนนโอกาสสับไกเข้ากรอบหนแรกในเกมนี้มาจากทอสซาที่ล็อกเข้าในจนหาช่องยิงได้แต่ไม่ผ่านมือเฮนเดอร์สันครึ่งหลังทอสซามีบทบาทกับเกมรุกของทีมค่อนข้างเยอะมีโอกาสได้หลุดเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายหลายครั้ง บูคาโย ซาก้า หก คะแนนครึ่งแรกซาก้าเล่นไม่ออกเลยเจอขวางอยู่สามคนตลอดทำให้ต้องลงมาล้วงบอลต่ำพออยู่ห่างจากกรอบเขตโทษความอันตรายของเขาก็ลดลงไปโอกาสชัดเจนของซาก้ามาในช่วงต้นครึ่งหลังที่ได้ตัดเข้ามายิงนอกกรอบเฉี่ยวเสาไปแบบได้ลุ้นวิคตอร์ โยเคเรส หก คะแนนก็พยายามอย่างหนักในแดนหน้าเหมือนเช่นเคยทางพาเลสส่งเซนเตอร์มาตามประกบโยเคเรสแบบเป็นเงาตามตัวทำให้แทบไม่มีจังหวะได้ยิงแบบถนัดสักเท่าไหร่มันจะติดนิดติดหน่อย ตัวสำรองคริสเตียนมอสเกล่า หกจุดห้า คะแนนนาทีที่ สี่สิบหก แทนซาลิบา ลงมาเล่นแทนซาลิบาในช่วงครึ่งเวลาหลังก็ถือว่ามอสเกล่าก็ทำหน้าที่ทดแทนได้เป็นอย่างดี ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไร กาเบรียล มาเตลลี่ หก คะแนนนาทีที่ หกสิบหก แทนซาก้า มิเกล เมริโน่ หก คะแนนนาทีที่ แปดสิบสอง แทนไรซ์ เปียโร อินคาเปีเอ หก คะแนนนาทีที่ แปดสิบสอง แทนคาลาฟิออรี่ได้โอกาสลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกสำหรับอินคาปิเอ ตอนแรกลงมาเล่นแบ็กซ้ายแต่ท้ายๆทีมปรับไปยืนเป็นหลังสาม เขาก็ขยับเข้าไปเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้าย กลางสัปดาห์ในคาราบาวครับ เราน่าจะเห็นเขาแบบเต็มๆ ไมลิสเกลลี่ไม่มีคะแนนนาทีที่ แปดสิบแปด แทนเอเซ่ เอเบริซี่เอเซ่ยืนยันว่าจะขอบคุณแฟนบอลคริสตัลพาเลซตลอดไปหลังจากเป็นคนทำประตูชัยให้อาร์เซนอลเอาชนะทีมเก่าของเขา หนึ่งต่อศูนย์ ที่เอมิเรตส์สเตเดียมวันนี้เป็นวันที่ดีผมมีความสุขมากที่ทำประตูได้และนั่นคือวิธีที่ผมอยากช่วยทีม วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างหลากหลาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคริสตัลพาเลซเป็นทีมที่เล่นด้วยยาก คุณคงเห็นแล้วว่าทำไมทีมต่างๆถึงเล่นได้ไม่ดีนักเมื่อเจอกับพวกเขา เมื่อมันเข้าประตูไปผมอยากจะขอบคุณพระเจ้าและพระเยซู แต่ผมก็อยากจะแสดงความเคารพกับการฉลองด้วยเช่นกัน มันเป็นการจบสกอร์ที่แปลก ผมได้เรียนรู้มากมายที่นี่เกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากลูกตั้งเตะพูดถึงการปรบมือจากแฟนบอลพาเลซเมื่อเขาถูกเปลี่ยนตัวออก พวกเขาคือกลุ่มแฟนบอลที่พิเศษ และผมรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนที่พวกเขามอบให้กับผม ผมจะขอบคุณพวกเขาตลอดไป ยูเลียนภาคภูมิใจหลังทีมเก็บคลีนชีทได้เป็นนัดที่ สี่ ติดต่อกัน หลังจากเก็บคลีนชีทได้อีกครั้งในเกมพบกับคริสตัลพาเลซ ยูเลียนทิมเบอร์หวังว่าฟอร์มการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยมของทีมจะช่วยให้สร้างสิ่งสวยงามได้ในฤดูกาลนี้ชัยชนะ หนึ่งต่อศูนย์ เหนือพาเลซทำให้ทีมของเราทิ้งห่างอันดับสองในตารางพรีเมียร์ลีกออกไปเป็น สี่ คะแนน และเป็นคลีนชีทนัดที่ ห้า ในทุกรายการติดต่อกันรวมทั้งหมด สิบ ครั้งจาก สิบสาม นัด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก อย่างไรก็ตามแบ็กชาวดัตช์ย้ำว่าทีมไม่ควรพอใจกับผลงานที่ผ่านมา แต่ต้องพัฒนาต่อไปเพื่อรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนี้ ซึ่งเขามองว่าพลังสำคัญมาจากความมั่นใจที่ได้จากการเก็บคลีนชีทอย่างต่อเนื่อง ทิมเบอร์กล่าวถึงผลงานเกมรับของทีมว่าทุกคนมีส่วนร่วมในสิ่งนี้ มันเป็นเรื่องดีและเป็นพื้นฐานที่มั่นคงที่ให้เราสร้างต่อจากตรงนี้ จากมาตรฐานนั้นเราแค่ต้องพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ และทำให้สม่ำเสมอ แล้วตลอดทั้งฤดูกาลผมหวังว่าเราจะสร้างสิ่งที่สวยงามขึ้นมาได้ มันช่วยเพิ่มความมั่นใจและแสดงให้เห็นว่าเรากำลังทำได้ดีจริงๆ และถ้าเกิดขึ้นต่อเนื่องหลายเกมผมคิดว่ามันบ่งบอกถึงความสม่ำเสมอ เราต้องรักษามันไว้เกมต่อเกมพยายามพัฒนาดูว่ายังมีอะไรที่เราทำได้ดีกว่านี้ และนำความรู้สึกนั้นความมั่นใจนั้นติดตัวไปในทุกเกมด้วยทัศนคติแบบเดิม ต่างจากผลงานในเวทียุโรปสัปดาห์นี้ประตูเดียวของเอเบเรชี่ เอเซ่ตัดสินเกมให้เราเก็บชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซได้สำเร็จ แม้แนวรับของพาเลซจะเล่นได้เหนียวแน่นและพยายามจำกัดโอกาสของเราให้ได้น้อยที่สุด แต่ประตูจากเอเซ่ก็เพียงพอที่จะพาทีมคว้าชัยและเก็บสามคะแนนเต็ม ส่งผลให้เรานำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกห่างออกไปเป็นสี่คะแนนอย่างไรก็ตามยูเรียนทิมเบอร์ไม่อยากให้ทีมตื่นเต้นเกินไปแม้จะเพิ่งผ่านไปเพียงเก้านัดของฤดูกาลเท่านั้นโดยเขามองไปข้างหน้าถึงความท้าทายต่อไปในศึกคาราบาวคัพรอบสี่ที่จะพบกับไบรตันในวันพุธนี้ซึ่งเขาหวังว่าทีมจะรักษาฟอร์มอันยอดเยี่ยมนี้ต่อไปได้ ทิมเบอร์กล่าวถึงเกมที่เพิ่งจบไปว่ามันเป็นเกมที่ยากมากเรารู้ตั้งแต่ก่อนแข่งแล้วว่ามันจะไม่ง่ายเกมพรีเมียร์ลีกไม่มีเกมไหนง่ายเลยพาเลซทำได้ดีในช่วงหลังและพวกเขาก็แสดงให้เห็นอีกครั้งในวันนี้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นด้วยยากจริงๆต้องยกเครดิตให้พวกเขาแต่ก็ต้องให้เครดิตเราด้วยผมคิดว่าเราทำได้ดีมากเกมมันยากแต่เราหาทางคว้าชัยมาได้และนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดอีกหนึ่งคลีนชีทที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจมีหลายสิ่งดีๆที่เราสามารถต่อยอดและพัฒนาได้ต่อไป ผมคิดว่าการรักษาความนิ่งเป็นเรื่องสำคัญไม่ให้หลงระเริงเกินไปแน่นอนว่าเรากำลังทำได้ดีแต่ฤดูกาลยังอีกยาวเราต้องพัฒนาให้ดีขึ้นทุกเกมเกมต่อไปจะมาในอีกแค่สองหรือสามวันเป็นเกมบอลถ้วยและเกมพรีเมียร์ลีกถัดไปก็จะหนักเช่นกันดังนั้นเราต้องยืนอยู่บนพื้นดินทำงานหนักต่อไปแล้วค่อยดูว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ปืนทาบสถิติแมนยูหนึ่งร้อยเกมไม่เคยเสียสามเม็ดนัดเดียวกันอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้าเกือบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตลอดสามซีซั่นที่ผ่านมาแต่หลังออกอาการแผ่วปลายในช่วงท้ายส่งผลให้พวกเขาเข้าป้ายในฐานะรองแชมป์มาโดยตลอดกระทั่งซีซั่นนี้ทีมปืนใหญ่ส่งสัญญาณชัดเจนว่าพร้อมคว้าทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกอย่างจริงๆจังๆจากการอาศัยเกมรับที่แข็งแกร่งเป็นกุญแจสำคัญโดยหลังเด็ดปีกอินซีผงาดฟ้าจากประตูโทนของเอเบรซี่เอเซ่อดีตนักเตะของถิ่นเซลเฮิร์ตพาร์คเองส่งผลให้เดอะกันเนอร์เก็บคลีนชีทได้ห้านัดติดต่อกันในทุกรายการ ขณะเดียวกันจากการลงเล่นสามรายการในซีซั่นนี้รวมสิบสามนัดทีมของกุนซือสเปนิชเสียประตูแค่สามลูกซึ่งเกิดขึ้นเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกล้วนๆโดยทั้งสามเกมพวกเขาไม่เคยเสียประตูมากกว่าหนึ่งเม็ดและที่สำคัญที่สุดถึงขณะนี้ทีมปืนใหญ่ลงบู๊ครบหนึ่งร้อยนัดติดต่อกันในทุกรายการโดยไม่เคยเสียประตูมากกว่าสามเม็ดในเกมเดียวกันซึ่งปรากฏว่าพวกเขาเป็นทีมที่สองจากลีกเมืองผู้ดีที่ทำสถิติทาบเท่าแมนยูไนเต็ดได้ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันสิบหก ถึงสิงหาคม สองพันสิบแปด สำหรับครั้งสุดท้ายที่อาร์เซนอลเสียสามประตูเป็นเกมพรีเมียร์ลีกวันที่ห้าธันวาคม สองพันยี่สิบสาม แมตช์ชนะลูตัน สี่ต่อสาม ส่วนเกมที่เสียสามประตูและปราชัยเป็นศึกคาราบาวคัพรอบสี่นัดออกไปแพ้เวสต์แฮม สามต่อหนึ่ง เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม สถิติยันปืนยืนหนึ่งแผงหลังแกร่งสุด ห้า ลีกใหญ่ อาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้าได้รับการคาดหมายว่าจะคว้าแชมป์ได้ในซีซั่นนี้ทั้งพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีก โดยมีเกมรับเป็นจุดแข็งแผ้วทางนำไปสู่ความสำเร็จ หลังกำชัยในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เหนือคริสตัลพาเลซโดยเอเบเรชี่ เอเซ่ซัดประตูโทน ยิงทีมเก่าเป็นประตูแรกของเขากับเดอะกันเนอร์ สถิติได้เผยว่าทีมปืนใหญ่กลายเป็นสโมสรหมายเลขหนึ่งใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปที่เสียประตูน้อยที่สุดแค่ สาม ลูกจาก สิบสาม นัดในทุกรายการสำหรับ สาม ประตูที่ว่าเกิดจากเกมในพรีเมียร์ลีกทั้งสิ้นจากการลงบู๊ เก้า นัด เนื่องจากอีก สี่ เกมในการลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพรอบ สาม ทีมของอาร์เตต้าไม่เสียประตูเลย สาม ประตูที่อาร์เซนอลโดนสอยตะข่ายในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ลิเวอร์พูล หนึ่ง อาร์เซนอล ศูนย์ อาร์เซนอล หนึ่ง แมนซิตี้ หนึ่ง นิวคาสเซิล หนึ่ง อาร์เซนอล สอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ